ข้อมูลการลาใช้สำหรับการตั้งค่าการลาในระบบ ประเภทการลา คือ ประเภทการลาที่มีอยู่ในระบบ กำหนดค่าวันลาพักผ่อนสามารถเพิ่ม ลบ แก้ไขได้ หากทำการเพิ่มปีงบประมาณใหม่ จะสามารถคลิกประมวลผลยกยอดจากปีที่แล้วได้ ระบบจะทำการนำวันลาคงเหลือมารวมกับวันลาปีงบประมาณใหม่ให้ กำหนดเงื่อนไขการลา เอาไว้ดูเงื่อนไขที่ผู้ใช้งานจะสามารถลาได้ กำหนดวันหยุดนักขัตฤกษ์ เมื่อทำการเพิ่ม ระบบจะทำการนับว่าวันนั้นเป็นวันหยุดเมื่อทำการลา การใช้งานฟังก์ชันลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ หากทำการเปิดใช้ เวลาที่ทำการพิมพ์หนังสือในระบบ จะได้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ออกมาด้วย เลือกผู้มอบหมายงานได้เฉพาะหน่วยงานเดียวกัน หากทำการเปิด ผู้ใช้ที่ทำการลา จะสามารถเลือกผู้รับมอบหมายงานได้เพียงหน่วยงานตัวเองเท่านั้น ยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลง อนุมัติจากผู้อำนวยการ หากทำการเปิดใช้ กรณีที่ผู้ใช้ทำการเปลี่ยนแปลงวันลา หรือแจ้งยกเลิก ระบบจะทำการส่งเรื่องไปให้ผอ.เพื่อทำการอนุมัติ หากไม่อนุมัติจะไม่สามารถแก้ไขหรือยกเลิกการลาได้ ผู้ดูแลงานบุคลากรสามารถยกเลิกได้ ทำการเปิดใช้ ผู้ดูแลโมดูลจะสามารถยกเลิกการลาของผู้ใช้งานที่ทำการร้องขอมาได้ ระดับการลาคือหน้าตั้งค่าระดับการลา เพื่อให้คนที่มีรายชื่อจะต้องได้รับการอนุญาตแบบ 3 ระดับ คือ ผ่านหัวหน้างาน ผ่านหัวหน้ากลุ่มงาน ผ่านผู้ดูแลโมดูล และผ่านผู้อำนวยการ
ประชุมอบรมดูงาน เมนูส่วนใหญ่จะมีข้อมูลพื้นฐานไว้ให้อยู่แล้ว ซึ่งใช้สำหรับการตั้งค่าห้องประชุม สาขาที่เกี่ยวข้อง เอาไว้ตั้งค่าสาขาที่เกี่ยวข้องกับการขอไปประชุมอบรมงานนั้นๆ ด้านที่ได้รับ เอาไว้ตั้งค่าด้านที่ได้รับจากการไปอบรม ดูงาน ลักษณะการไป เอาไว้ตั้งค่าลักษณะการไปของผู้ร้องขอ หน่วยงานที่จัด เอาไว้ตั้งค่าหน่วยงานที่จัด ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเพิ่มเองได้ที่หน้าร้องขอ สถานที่จัด เอาไว้ตั้งค่าสถานที่จัด ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเพิ่มได้เองที่หน้าร้องขอ ประเภทการไป เอาไว้ตั้งค่าประเภทการไป ระดับการไป เอาไว้ตั้งค่าระดับการไป การนำความรู้ไปใช้ เอาไว้ตั้งค่าการนำความรู้ไปใช้ ประเภทเอกสาร เอาไว้ตั้งค่าประเภทเอกสาร เปิดฟังก์ชันฟอร์ม เอาไว้ตั้งค่าฟอร์ม หากโรงพยาบาลใช้ฟอร์มที่ไม่ใช่ตัวตั้งต้นของโปรแกรม GTW หรือโปรแกรม Back Office จะต้องทำการเพิ่มรหัสฟอร์ม เพื่อให้สามารถใช้งานฟอร์มที่เพิ่มมาได้ ห้องประชุม เอาไว้เพิ่มลบแก้ไข และเปิดใช้ห้องประชุม เมนูอาหาร เอาไว้ตั้งค่าเมนูอาหารสำหรับเมนูอาหาร ประเภทอาหาร เอาไว้ตั้งค่าประเภทของอาหาร อุปกรณ์โสต เอาไว้เพิ่มอุปกรณ์โสตสำหรับห้องประชุม ช่วงเวลา เอาไว้เพิ่มช่วงเวลาที่ใช้ในการเลือกจองห้องประชุม รูปแบบห้องประชุม เอาไว้เพิ่ม ลบ แก้ไข รูปแบบห้องประชุม ลงเวลาปฏิบัติงาน ประเภทการลงเวลา คือ ประเภทการลงเวลาปฏิบัติงานที่หน้าผู้ใช้งาน เวรปฏิบัติงาน ประเภทเวร ใช้สำหรับกำหนดหน่วย OT ที่เวรนั้นจะได้รับ กำหนดเวร การกำหนดเวรแต่ละเวรจะสามารถเห็นได้เฉพาะเวรที่อยู่ในหน่วยงานเดียวกันเท่านั้น เมื่อกำหนดเวรแล้วจะสามารถนำไปสร้างตารางเวรได้ ผู้อนุมัติการแลกเวร ในกรณีที่มีการแลกเวร ผู้อนุมัติต้องทำการอนุมัติการแลกเวร ซึ่งผู้ที่จะสามารถอนุมัติต้องได้รับสิทธิ์การตรวจสอบและอนุมัติที่หน้ากำหนดสิทธิการใช้งานด้วย งานสารบรรณ ข้อมูลส่วนใหญ่จะนำไปเป็นตัวเลือกให้ที่โมดูลงานสารบรรณ ซึ่งระบบมีข้อมูลพื้นฐานไว้ให้อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม หรือหากต้องการเพิ่มสามารถเพิ่มได้ที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล ชั้นความลับคือ ชั้นความลับของหนังสือ ซึ่งสามารถเปิดได้เพียงผู้อำนวยการหรือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ความเร่งด่วนคือ ความเร่งด่วนของหนังสือ ประเภทออกคือ ประเภทออกของหนังสือ ธุรการกลุ่มงานใช้สำหรับการเลือกธุรการของกลุ่มงานต่างๆที่มีในระบบ ธุรการฝ่ายใช้สำหรับเลือกธุรการแผนก หน่วยงาน ที่อยู่ภายใต้กลุ่มงาน หน่วยงานรับหนังสือเข้า สามารถเพิ่มได้ที่หน้าผู้ใช้งานเอง หน่วยงานหนังสือออก ผู้ดูแลโมดูลสารบรรณ สามารถเพิ่มได้เองที่เมนูออกเลขหนังสือส่ง งานยานพาหนะ ประเภทรถ คือ ประเภทของรถที่มีอยู่ในระบบ สถานะรถ คือ สถานะของรถ เช่น ใช้งาน หรือซ่อมบำรุง ลักษณะรถ คือ ลักษณะของรถ ยี่ห้อรถ คือ ยี่ห้อของรถ ยี่ห้อเครื่องยนต์ คือ ยี่ห้อของเครื่องยนต์ เชื้อเพลิง คือ เชื้อเพลิงที่ใช้เติมยานพาหนะ พนักงานขับรถ เมื่อทำการเพิ่มพนักงานแล้ว ผู้ใช้งานทั่วไปจะสามารถเลือกพนักงานขับรถได้ เวลาที่ผู้ใช้ทำการจอง อุปกรณ์เสริมภายใน ใช้สำหรับเพิ่มอุปกรณ์เสริมภายใน สถานที่นัดหมาย ใช้สำหรับเพิ่มสถานที่นัดหมาย ประเภทรายงาน คือ ประเภทเวรที่ทำการรายงาน เหตุการณ์ คือ หน้าที่เอาไว้เพิ่มลบแก้ไขเหตุการณ์ เพื่อลดขั้นตอนในการกรอก สถานที่เกิดเหตุ คือ หน้าที่เอาไว้เพิ่มลบแก้ไขสถานที่เกิดเหตุ สเต็ปที่ 3 ส่วนที่ 2